ฮัลโหลทุกคนมีใครอยากให้รีวิวบัตรใบนี้มั่งไหมคะ ค่ะมาถึงนะคะ ที่เราต้องเตรียมคือพาสปอร์ตแล้วก็ใบเสร็จทั้งหมด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะติ๊ดตี่จะมารีวิวประสบการณ์การใช้บัตร SCB Planet นะคะ จากประสบการณ์การใช้งานจริง เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ติ๊ดตี่ได้ลงคลิปสอบถามเพื่อนๆไปว่ามีใครสนใจบ้างเกี่ยวกับให้ติ๊ดตี่รีวิวบัตรใบนี้ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากวันนี้ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือทริปเกาหลีที่ผ่านมาเนี่ยติ๊ดตี่แลกเงินไปน้อยมาก เนื่องจากว่าตั้งใจว่าจะใช้บัตร SCB Planet เนี่ยแบบ เต็มๆเลยจุกๆเลย เพราะก่อนหน้านี้เรามีประสบการณ์การใช้บัตรเนี้ยจากที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ที่ประเทศไต้หวันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากทริปเกาหลีติ๊ดตี่ก็เลยแลกเงินไปแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น ตั้งใจว่าจะใช้บัตร SCB ใบเนี้ยทั้งทริปเลย บัตรใบเนี้ยนะคะ เอาเป็นว่าง่าย ๆเลยสามารถ รูดแตะรูดปื๊ดได้ทุกร้าน มันสะดวกสบายจริง ๆ คือแบบว่าติ๊ดตี่ happy มาก เพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องพกเงินสด ไม่ต้องกลัวว่าแบบเงินจะหายไปไหนอะไรเงี้ย ร้านที่เราใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่แบบเขาขายข้างทางที่เป็นผวนพวกปิ้งปิ้งเขาเรียกอะไรโอเด้งอ่ะหรือต๊อกโบกิหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเราชอบกินเป็นไม้ๆกันอย่างเงี้ยเออเขาก็จะไม่ค่อยรับเขาก็จะรับเป็นเงินสด แต่ว่าก็คือน้อยร้านมากที่จะแบบไม่รับอะค่ะ ดูสิคะ แตะรูดปื๊ดสะดวกสบายมากตอนช็อปนี่มันมากสุดๆ ไปร้านอาหารก็สบายเสียบจ่ายเงินได้หมด
주 카드를 넣어주세요. 감사합니다. 카드와 영수증을 챙겨가세요.
ขึ้นรถแท็กซี่ใช้บัตรใบนี้ได้เช่นกัน
감사합니다
และเดี๋ยวติ๊ดตี่จะมาแนะนำวิธีการกดเงินสดจากตู้ ATM นะคะ ของบัตร SCB Planet ปะเดี๋ยวดูกันเลยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการกดเงินบัตร SCB Planet ที่ตู้ ATM English ก็
Foreign card
Foreign card Visa
ใส่การ์ด
ปึ๊บ ใส่รหัสไปแล้วกด confirm กดมา50,000เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็เผื่อซื้อใช้นี่นี่ค่า fee กด confirm เย่ อ๋อ
เอาการ์ดออก after take cash
เย้ มีเงินใช้แล้วปะ
เห็นไหมล่ะคะว่ามันสะดวกสบายมากจริงๆ คือบางประเทศอะค่ะ ถ้าเรากดเงินสดอะค่ะจากตู้ AEON นะคะมันก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียม เดี๋ยวติ๊ดตี่ขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วกันว่ามีตู้ไหนบ้างที่เสียค่าธรรมเนียมนะไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ว่าของเกาหลีเหมือนจะเสียหมด ทางกด 1 ครั้งนะคะ จะเสียไป 4,800 วอน ตกประมาณ 120 กว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเวลาเราจะกดอะค่ะ ก็ให้นึกไปเลยว่าเราจะกดมาแบบใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่จริงๆ แนะนำว่าก็ให้แตะรูดปื๊ดรูดปื๊ดไปเลยดีกว่า เห็นไหมล่ะคะว่ามันง่ายมากๆจริงๆสำหรับบัตรใบนี้ อันนี้แบบไม่ได้อวยนะคะ คิดว่าบัตรอื่นๆอ่ะก็คงใช้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าเผอิญติ๊ดตี่อ่ะใช้แต่บัตรใบนี้ก็เลยมารีวิวบัตรใบนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการทำ tax refund ที่สนามบินอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำยากหรือเปล่า จริง ๆ มันทำเองได้เลย ก็ติ๊ดตี่ได้ถ่ายคลิปมาด้วยก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวติ๊ดตี่จะไปทำสอนวิธีการทำ tax refund กันก็คืออย่างที่บอกอยู่ตรงเคาน์เตอร์ J แล้วเราก็เดินตรงมาเลย นี่เครื่องอยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ มาเร็วหน่อยเราจะได้มีเวลาทำนู่นทำนี่เนาะค่ะมาถึงนะคะ ที่เราต้องเตรียมคือพาสปอร์ตแล้วก็ใบเสร็จทั้งหมด ลุยนี่เขามีภาษาไทยด้วยเลือกเลย พอมาถึงนะคะ เราก็สแกนพาสปอร์ตนี้ มันมีแค่สองรายการใช่ปะเราก็สแกนใบเสร็จของเราต่อที่เราซื้อมา ไม่สามารถอ่ะอันไหนไม่คืนไม่ได้มันก็บอกว่าไม่สามารถนะคะ เราก็สแกนกดนะคะว่าเสร็จสิ้นปุ๊บ แล้วก็เลือกว่า cash แล้วก็ยืนยัน ปุ๊บ เสร็จแล้วเรียบร้อย ต้องเช็คอินเรียบร้อยก่อนนะคะ เราก็เดินเข้าไปเราถึงจะเดินเข้าไปได้ที่ gate 28 เราผ่านแบบขั้นตอนต่างๆมานะคะ จนเข้ามาถึงใน gate ก็เดินไปเลยที่ gate 28 แนะนำว่าให้มาเข้าตรงช่อง 4 เนาะก่อนที่จะเดินเข้าประตู gate อ่ะมันจะใกล้กับ gate 28 อยู่แค่นี้เอง อยู่ใกล้กับช็อปชาแนล แต่เราไม่ต้องเลี้ยวเข้าไป gate 28 นะ เลี้ยวไปจะเป็นแบบนี้ เรามาตรงนี้ ป้ายเบอเริ่มเลย เขียนว่า tax refund ข้างหลุยส์วิตตอง แล้วเราก็ไป refund เลย เข้ามาถึงก็คือเดินไปที่เคาน์เตอร์เลย แต่ว่าถ้าคนเยอะก็มาทำที่ตู้ได้ จริงๆอ่ะ ถ้าใครอยากได้เป็นเงินวอนแนะนำให้มาทำที่ตู้นะ เพราะว่า ถ้าเงินวอนเหลือเขาจะเอามาเป็นเงินวอนอย่างของติ๊ดตี่อ่ะเขาให้มาเป็นเงินดอลลาร์ผสมกับเงินวอนเห็นปะ สรุปก็คือได้มานี่ตามนี้ 35 US ดอลแล้วก็1,500 วอน รวมแล้ว tax refund ได้มาประมาณ 1,500 ประมาณนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการมายื่นขอ tax refund ที่สนามบินนี่เลยแค่นี้เลยง่ายๆ แล้วต่อไปแล้วก็ไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันต่อได้เงินที่เหลือ เย้
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ติ๊ดตี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่แบบกำลังวางแผนอยู่ แล้วก็กำลังลังเลว่าจะเอาบัตรใบนี้ไปดีหรือไม่ไปดี หรือว่าจะใช้ยังไงก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์ติ๊ดตี่ก็ยินดีและดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊ดตี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย